สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ เอาห่างหายกันไปนานครับพี่น้อง โทรศัพท์เสียครับ คลิปนี้ดูจานเทิงเจาะดินแข็งนะครับ ดินแข็งดินแข็ง เข้าไหม ชม ดูออกควันเลยครับ โอ้ แม่มันก็โหดแท้อาจารย์ จะไหวไหมเนี่ย ดูครับ เฮ้ยเสียวถึงฟันเลยพี่น้อง โอ้แข็งจริงครับ เอา มาแล้วครับโอเล่ คิวแรก เอาเด็กน้อยตาดำเดินแจกน้ำนะครับ โอ้ปลายยังอยู่ครับ ปลายยังอยู่ หาถอยมารับงานแบกหน่อยเร็ว <laughs> เป็นไง งานล่องเหรองานล่องเหรอ นี่ครับ ไปกลับก็ สามสิบโลพี่น้อง นี่เด็กน้อยตัวดำครับ วันนี้พามาตรวจงานครับตัวดำไม่ได้มา ดูทำหน้าเหมือนจะร้องไห้เลย มันเป็นยังไงนาย อยากมา <laughs> ผ่าซ่อมรถหนึ่งอาทิตย์แล้วครับอยากมาวิ่งดินไม่ได้มา เอามาดูทีมงานต่อครับ สายแบกพี่น้องวันนี้ มาดูว่าเขาจะใส่เยอะแค่ไหนครับ โอ้ เอา ป๋ามาจากไหนนั่น เอาป๋าธงมาครับ อ๋อ สะใจ <laughs> มาดูพี่น้องการใส่ดินของทีมงานธนพลครับนี่สุดจัดเลยครับ โอ้โห ปาติโท ปาด ถ้าน้องฟ้าใสมานี่หักเลยนะนี่กระบะใหญ่ด้วยครับ แม่นี่ ดู ดูเขาใส่ดิน โอ้ โอ้ตายเลยแบบนี้ โอ้ไข่หวานก็มาครับ โอ้ดูใส่ดินมา ใส่เยอะเกิน เปิดว่ะ โอ้ โห ใส่เยอะแท้ โอ้ยพี่น้อง หักแน่ๆเลยรถนี่ โอ้ โอ้ เยอะเกินเลยผมว่านี่ แหมจานเทิงจัดหนักจริงเลยครับ โอ้ อะไรมันฮะ ฮะ <laughs> เท่าที่ได้ โอ้ สุดจัดเลยพี่น้อง แหมเสียงไม่ไข่หวาน เอามาดูรถเสียเกียรติครับ โน อ๋อท้ายไม่ปิด เท่าแก่นี่ขับรถหนีอะไรก็ไม่รู้ข้อทุกเที่ยวครับ ข้อยางด้วย <laughs> โอ้เฮ้ตัดผมใหม่จะไม่หล่อนะ โอ้ <laughs> โอ้เท่าแก่ตัดผมใหม่ทำไมหล่อเลยพี่น้อง นี่ อ๋อโอ้เท่าแก่มาถึงให้ตังค์เลย นี่ ตังค์อะไรตัวแล้วหักน้ำมันยัง กะลอนหนึ่งไม่ใช่บ่ หักเลย
เดินเดินไปไหนงานนี่งานบ้าน
งานนี้
อันนี้ ร้อยหัก
มันจะพอน้ำมันไหม เออ โอ้เท่าแก่ใจดีมากเลยครับ โอ้เด็กน้อยตัวดำมาถึงได้ตังค์เลยพี่น้อง สวัสดีเลยแม่สวัสดีก่อน โอ้ รับตังค์จากผู้ใหญ่ไม่ยอมสวัสดีเลย <laughs> หกร้อย <laughs> เนี่ย เฮ้ย ตังค์อะไรเบิกบ่ โอ้บอยบอย เอาเดี๋ยวค่อยเอา โอ้ป๋ามาส่งน้ำมันลูกชายลาครับ อ่ะเรามาชมสายแบกกันต่อครับพี่น้อง เออทรงผมใหม่ทำไมหล่อแท้
ไม่ไม่ก็ตัด
เคยใหม่เลยนะ
ไม่ไม่ก็ตัด ไม่ไม่งานก็ตัด
เป็นไร <laughs> ตัดผมมาใหม่ครับ โอ้ใส่แบบจุใจเลยพี่น้อง ดินเหลือไหมยี่สิบเที่ยว เอามาดูพี่น้องดู ใส่ดินอย่างกับถูกหวยเลยครับ โอ้โหรอบใหม่รอบใหม่เอ๊ สองร้อยสิบคันนี้ดูพี่น้องดูใส่ดินว่ะเออว่ะ แรงจริงครับ โอ้แรงมากเลย โอ้เฟืองท้ายใหม่ทำไมแรงแท้ เอา ฝั่งนี้ควันออกเลยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม